ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะพาคุณผู้ชมมาลงพื้นที่ดูจุดเสี่ยงริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะที่ฉันยืนอยู่คือบริเวณท่าเตียนนะคะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันค่ะที่เสี่ยงที่จะ น้ำเนี่ยนะคะท่วมนะคะก็ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศณขณะนี้นะคะก็ จะ เป็นเจ้าหน้าที่นะคะคุณผู้ชมจาก กรุงเทพมหานครค่ะที่มีการเตรียมความพร้อมนะคะในการนำเอากระสอบทรายค่ะคุณผู้ชมมาวางเรียงกันนะคะที่บริเวณจุดแนวฟันหลอค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะป้องกันในส่วนของ น้ำนะคะที่ สูงนะคะคุณผู้ชมอยู่ตอนนี้ซึ่งนอกจากจะวางในส่วนของกระสอบทรายแล้วนะคะก็ยังนำเอาผ้าใบนะคะคุณผู้ชมมาขึงเพื่อเสริมกำลังการป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะคะรวมไปถึงมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณนี้ด้วยกรณีที่น้ำนะคะอาจจะ เพิ่มสูงขึ้นค่ะคุณผู้ชมตอนนี้จะเห็นระดับน้ำสูงมากๆนะคะก็จะมีทั้งน้ำเหนือแล้วก็น้ำหนุนนะคะที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชุมชนริมน้ำเจ้าพระยานะคะคุณผู้ชม เสี่ยงที่จะน้ำท่วมได้โดยเฉพาะชุมชนนอกคันกั้นน้ำนะคะตรงนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ได้มีการเสริมกำลัง เรื่องของการป้องกันอย่างเต็มที่วันนี้เจอทางผู้อำนวยการเขตพระนครพอดีนะคะคุณผู้ชมที่ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมนะคะแล้วก็ดูสถานการณ์ในวันนี้นะคะ ครูนะคะคุณผู้ชม ก็จุดนี้เองอะค่ะคุณผู้ชมมีน้ำซึมเข้ามาด้วยนะคะก็จะเป็น บริเวณอย่างเช่นตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมี รอยแตกนะคะบริเวณริมคันรวมไปถึง ท่อ ระบายน้ำต่างๆเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการอำนวยความสะดวก นะคะคุณผู้ชมที่จะนำเอา กระสอบทรายนะคะคุณผู้ชมมาวางไว้เป็นทางเดินเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในเบื้องต้นนะคะให้กับ ทาง นักท่องเที่ยวนะคะก็จะบอกว่าท่าเตียนเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญนะคุณผู้ชมสถานที่สำคัญเลยค่ะที่ เรียกได้ว่า นักท่องเที่ยวก็มาใช้บริการตรงนี้กันอย่างคึกคักนะคะคุณผู้ชมน้ำมันก็จะผุดมาตาม ท่อระบายต่างๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราอีกสักครู่ไปสัมภาษณ์ทางผอ.เขตนะคะถึงแนวทางในการบริหารจัดการแล้วก็แนวทางในการป้องกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศตอนกลางวันเลยนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะวันนี้ก็จะมาใช้บริการในส่วนของ บริเวณท่าเตียนด้วยนะคะมีหลายจุดหลายพื้นที่เลยค่ะคุณผู้ชมในส่วนของจุดเสี่ยง น้ำท่วมนะคะ
แต่ณขณะนี้นะครับผมว่าสถานการณ์ของท่าเตียนณขณะนี้นะครับกรุงเทพมหานครนะครับโดยสำนักระบายน้ำนะครับ ก็ มีการตรวจพื้นที่กันโดยตลอดนะครับเขตก็เมื่อกี้ผมเพิ่งออกมาจาก ซอยกะทิชาวเกาะจากแถวท่าเตียนนะครับ จุดนั้นก็มีน้ำที่ เจิ่งนองเหมือนกันนะครับ ก็ต้องมีการแก้ไขเดี๋ยวหารือกับทางสำนักระบายน้ำว่ามีการแก้ไขอย่างไรนะครับ แต่ณจุดนี้ผมว่า โดยเขื่อนที่สำนักระบายน้ำได้ทำไว้เนี่ยผมว่าสามารถที่จะเซฟได้นะครับได้เลยนะครับณภาวะ ขณะนี้นะครับ แต่ณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเนี่ย เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวอาจจะเติมกระสอบทรายนะครับ เพื่อให้เดินทางให้ได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้า
เดี๋ยวให้ผู้อำนวยการเขตพาดูนะคะ
อันนี้ก็จะบล็อกไว้นะครับ บล็อกไว้เพื่อไม่ให้น้ำออกไปนะครับ
หนูขอ หนีบไม้ด้วยได้ไหมคะ
เพื่อไม่ให้น้ำออกไปนะน้ำก็จะลง ท่อระบายน้ำอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ในการที่บล็อกน้ำไว้นะครับ อันนี้ก็คือ อาจารย์ชาชาก็เป็นห่วงนะครับ ในพื้นที่ทั้งสองฝั่งนะครับ ของแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ก็เนี่ยสำนักระบายน้ำก็ได้มานะครับ อีกชุดหนึ่ง ตอนนี้เขตผมก็สำนักระบายน้ำอีกชุดหนึ่งก็อยู่ที่ตรงซอยกะทิชาวเกาะนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราคงไปดูกันว่าเขาได้มีการปรับหน้างานเพื่อป้องกันเรื่องของน้ำที่ภาวะ น้ำขึ้นนะครับ น้ำเหลือที่ไหลลงมาเนี่ยได้ดีขนาดไหนนะครับ แต่ณขณะนี้ผมเชื่อมั่นนะครับ ในส่วนของสำนักระบายน้ำได้ทำได้อย่างดีเลยครับ ในการ บล็อกน้ำไว้นะครับเนี่ยดูระดับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับณขณะนี้ยังเหลือประมาณเกือบเมตรได้50 30 60 เซนได้นะครับ
อย่างจุดนี้ใช้กระสอบทรายกี่ลูกอะคะผอ.
60 เซนได้นะครับ โอ้โหตรงนี้นะครับผมว่าเป็นหลายร้อยนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยดูเขาทำเรื่องด้วยความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยทีมนี้ทีมมืออาชีพ นะครับ ซึ่งเนี่ยมีการตรวจตากันตลอดทั้งแนวเลยนะครับ ก็ในเขตพระนครก็มีสัก 3-4 จุดเนาะ มีซอยตรงที่ผมเอ่ยไปแล้วนะ กะทิชาวเกาะนะครับ ซึ่งเป็นอีกซอยหนึ่งที่อันนี้น่าห่วงหน่อยเดี๋ยวเราจะไปดูกัน จุดที่2เนี่ย ที่ท่าเตียน จุดแรกที่สะพานพุทธนะครับ ที่ตรงนี้เราทำเขื่อนเสร็จแล้ว แต่เรื่องของการที่ใต้เขื่อนเนี่ยบางทีอาจจะมีน้ำนะครับที่ผุดขึ้นมานะครับ ก็ไหลลงไปที่ถนนใต้สะพานพุทธแต่ถึงอย่างไรณขณะณที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับทางสำนักงานก็มีเครื่องระบายน้ำสามารถที่จะยุด น้ำออกไปได้นะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่เราน่าเป็นห่วงก็คือที่เรามีการดูกันก็คือท่าพระจันทร์นะครับ ซึ่งจะมีร้านอยู่นอกแนวเขื่อน แต่ณจุดนี้นะครับก็ได้มีการบล็อกน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยออกมาตรงบริเวณถนนท่าพระจันทร์นะครับ บริเวณวัดมหาธาตุมหาธรรมศาสตร์นะครับ
ผอ.ค่ะอยากให้ผอ.อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจสถานการณ์น้ำ ในตอนนี้ที่น้ำมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากน้ำเหนือน้ำหนุนหรือ
ใช่ใช่ ณขณะนี้เป็นน้ำเหนือเนาะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสามารถถ้าท่านดูนะครับว่าศักยภาพของเขื่อนของแม่น้ำเจ้าพระยาของกรุงเทพมหานครนะครับสามารถที่จะ ควบคุมระดับน้ำนะครับเพื่อไม่ให้ไหลมากระทบ ต่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนนะครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยท่านก็ได้เห็นนะครับในการทำเขื่อนอย่างแน่นหนานะครับเรามีเขื่อนปูนแล้วเราเสริมกระสอบทรายขึ้นไปนะครับนี่คือวิธีการที่เราสามารถที่จะบล็อกน้ำไว้ได้นะครับ ทำอย่างเงี้ยหลายๆจุดนะครับที่ยังเป็นภาวะเรื่องของน้ำเหนือที่ไหลลงมานะครับ ก็ตรงนี้ไม่น่าห่วงนะครับซึ่งอาจารย์ชัชชาติก็ได้มาดูแล้วตรงอีกซอยหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้ไม่น่าห่วง
ผอคะเห็นตรงสะพานพุทธมีน้ำผุดพอสมควร อันนั้นนี่เราสามารถแก้
อันนั้นสามารถควบคุมได้นะเพราะเรามี สถานีสูบน้ำนะครับ
ค่ะ
ของสำนักระบายน้ำเนี่ย เครื่องหนึ่งเลยเครื่องใหญ่ๆนะครับสามารถที่จะดูดน้ำจากที่มันเจิ่งนองอยู่บนถนน
ค่ะ
นะครับสามารถรียุทธไปซึ่งคันเขื่อนเราสามารถเติมนะครับเพื่อไม่ให้น้ำจากแม่น้ำพระยานะครับไหลมากระทบต่อความสะดวกของพี่น้องประชาชนได้เนาะ
ณตอนนี้ในเขตพระนครจุดที่น่าเป็นห่วงอะค่ะที่ถือว่าเป็นจุดอ่อนเลยคือมีตรงจุดไหนบ้าง
ครับ ณขณะนี้ก็คือเน็ตตรงนี้แหละที่เราอยู่นะครับ เดิมเนี่ยท่านจะเห็นมีคลิปเนาะที่ออกไปอันเนี้ยนะครับก็จะเห็นว่าเอ้ยโอ้แม่งปิ่มเลยปิ่มเลยนะครับก็น่าห่วงเหมือนกันนะครับแต่ณขณะนี้อย่างที่นำเรียนว่า ทีมกรุงเทพมหานครโดยสำนักระบายน้ำเนี่ยได้มีการบล็อกน้ำไว้ผมว่าตรงนี้ ไม่น่าห่วงแล้วแต่มีอีกจุดหนึ่งที่เนี่ยตรงอีกจุดหนึ่งตรงเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
ตรงนั้น ท่วมไหมคะหรือว่าเป็นจุดเสี่ยง
เป็นจุดเสี่ยง นะครับก็เช่นเดียวกันในการบล็อกน้ำนะครับตอนนี้ทีมผมกับทีมสำนักระบายหารือกันอยู่นะครับว่าจะมีการบล็อกน้ำอย่างไรเพื่อให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงเหมือนอย่างเช่นตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถบล็อกน้ำได้อยู่ด้วยนะครับ
ท่านผอ.ค่ะมี แนวทางในการประชาสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะพอดีว่าเมื่อกี้เดินมาแล้วก็เห็นแบบนักท่องเที่ยวเขาก็งงว่าอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นทำไมน้ำท่วมเรามีการจัดทีมหรือว่าประสานกับหน่วยงานอะไรไหมให้
โดยทีม PR ของกทมนะครับก็มีการ PR โดยตลอดเนาะการสื่อสารให้ประชาชนได้รับทราบนะครับว่าณขณะนี้นะครับมีการเฝ้าระวัง นะครับเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของน้ำหนุนเรื่องของน้ำเหนือนะครับซึ่งในส่วนนักท่องเที่ยวนะครับก็คงเดี๋ยวต้องรับไว้นะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้เหล่านักท่องเที่ยวทราบแต่บางท่านก็เหมือน Amazing นะ นะครับ
แต่เห็นบางคณะเขาก็เหมือนมีไกด์ก็อธิบาย
ใช่ใช่ ครับ
ไม่ใช่จุดเดียวกับที่เมื่อวานตอนกลางคืนที่ทาง ท่านผู้ว่ากับท่านผอลงพื้นที่ไหมคะจุดที่กำลังจะพา
เนี่ยที่ใช่ที่จะเราไปดูถูกต้องครับจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ผมได้รับการบ้านมาจากท่านอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ครับก็กำลังหารือทีมสำนักระบายน้ำอยู่นะครับว่าจะมีการป้องกันอย่างไรนะครับ แต่ณขณะนี้เราก็มีการบล็อกน้ำไปแล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าทำอย่างให้มันมีความมั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเนาะ นะครับ
นอกจากเรื่องการบล็อกน้ำอะค่ะอาจารย์ได้มอบโจทย์หรือว่ามอบการบ้านยังไงให้กับทางสำนักงานเขตเพิ่มเติมไหมคะ
แน่นอนครับในการเฝ้าระวังนะครับแล้วก็การดูแลพี่น้องนะครับที่อยู่นอกเขื่อน นะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ของพระนครเนี่ยก็จะมีประชาชนที่อยู่นอกคันเขื่อนของเรานะครับซึ่งณจุดนี้ก็ต้องยอมรับจริงว่าถ้าอยู่นอกคันเขื่อนเนี่ย โอกาสความเสี่ยงน้ำนะครับที่จะท่วมนะครับของบ้านเรือนประชาชนเนี่ยสูงมาก นะครับแต่ถึงอย่างไรเนี่ยนะครับเรื่องของการดูแลพี่น้องนะครับก็ท่านอาจารย์เนี่ยก็ได้ให้มีการดูแลนะว่าเช่นเราอาจจะไปทำสะพาน นะครับให้กับชุมชนนะครับ ในการสัญจรในการเดินออกมาจากบ้านพักเนาะแล้วก็ด้านของเครื่องยังชีพเรื่องของ ยาสิ่งต่างๆนะครับแล้วก็จะมีอีกทีมหนึ่งของพระนครนะครับ ลงไปนะครับณขณะนี้เดี๋ยวโยธาเนี่ยก็เดี๋ยวกำลังจะไปทำ สะพานไม้ให้กับชุมชนท่าวังนะครับ นะครับ
ตอนนี้ชุมชนท่าวังเองก็คือน้ำก็จะขึ้นลงขึ้นลงตามระดับน้ำหนุนของแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องเพราะว่าบางส่วนเนี่ยอยู่นอกคันเขื่อนนะครับ
ผอค่ะเราได้ประเมินไว้ไหมคะว่าวันไหนที่น้ำมันจะวิกฤตหรือว่าแบบต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้อะค่ะ
เราเฝ้าระวังโดยตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้อง ระวังเป็นพิเศษเลย
ค่ะ
นะครับเพราะช่วงก็ตามที่น้ำเหนือตอนนี้เยอะมาก
ค่ะ
นะครับมีการปล่อย ระบายมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลลงมานะครับตรงนี้นะครับก็ทุกเขตที่อยู่ริมฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็มีการเฝ้าระวังกันทุกวัน นะครับตลอด24นะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะกลางวันนะทีมของผมก็ตลอด24เนี่ยมีทีมหัวหน้าฝ่ายโยธากับทีมน้องๆนะครับดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะ
พีคที่สุดในสัปดาห์นี้ประเมินไว้ไหมคะว่ามันจะคือวันไหน
ตอนนี้นะครับตามพยากรณ์เนี่ยนะครับก็อยู่ในระดับที่ควบคุมได้อยู่เนาะ
ค่ะ
นะครับยังควบคุมได้อยู่
ชุมชนนอกคันของเขตพระนครก็คือชุมชนท่าเตียนกับชุมชนท่าวังใช่ไหมคะ
มีท่าวางชุมชนนะมีท่าวางที่อยู่นอกคันเขื่อนบางส่วนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แถวท่าเตียนเนี่ยก็ต้องมีอาคารบางส่วนนะครับที่อยู่นอกคันเขื่อน
ค่ะ
นะครับนอกคันเขื่อน
ในระยะยาวอะค่ะ มันจะมีความเป็นไปได้ไหมคะ ที่เราจะปิดจุด ชุมชนนอกคันตรงเนี้ยค่ะ
คือบางครั้งเนี่ยมันมีเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ดิน บางทีเป็นจุดตัดของที่ดินแปลงนั้นอาจจะไม่ได้ที่สาธารณะ
ค่ะ
นะครับการทำอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องมีการ หารือ นะครับแล้วก็ให้เห็นปัญหา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับ
เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าอ้าวแล้วทำไมเราไม่ไปคุยกับชุมชนว่าเราจะทำแนวทำเขื่อนอะไรเงี้ยแต่อย่างที่ผอ.บอกว่าบางครั้งคือเป็นพื้นที่
ใช่ อย่างตลอดแนวของ พระนครเนี่ยนะครับ ก็บางซอยก็ไม่ใช่ที่สาธารณะ
อืม
นะครับการที่เนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนนะครับมันก็มีหลักเกณฑ์ว่าในการต้องได้รับความยินยอมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งก็อาจจะมีปัญหาระหว่าง เจ้าของที่ดินก็มี
ค่ะ
นะครับแต่ถึงอย่างไรเนี่ยกทม.ก็พยายามที่จะดูแลแล้วก็พยายามแก้ไขให้ปัญหาให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ อันนี้ที่เราเห็นเป็นร่องรอยน้ำนี่คือเป็นที่น้ำหนุนเข้ามา
ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละที่กำลัง ทีมของโยธาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ของเราเนี่ย ก็มีแผนในการดำเนินการแล้ว นะครับตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ เรา เฝ้าระวังเป็นพิเศษเลย นะครับ เพราะน้ำเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่ตรงช่องทางนี้เนาะ
ค่ะ
มันมาจากใต้ถุนนะครับใต้อาคารของ ร้านต่างๆด้วยนะครับ เนี่ยน้ำที่ออกมา
วิ่งน้ำเข้ามา
ใช่ใช่
นี่กระสอบที่เอามา standby ไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดมีอะไร
ซึ่งแผนตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการทำกระสอบทรายนะครับ ที่มีความมั่นคงแข็งแรงตลอดแนวเนาะ แล้วก็เรื่องของกระสอบทรายที่เราจะมีการทิ้งไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าแผนวันนี้นะ
ครับผมรถมานี่ครับ
เดี๋ยวโยธามาตอนไหนสนน.
เดี๋ยวรอน้ำลงนิดนึงครับแล้วก็จะมาทำสะพานครับ ก็สนน.ฝ่าย A เขาทราบแล้วครับก็เดี๋ยว
โอเค
จะมาทำตามแนวนี้
ช่วงบ่ายนี้เลยนะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าก็ชุพี
ใช่ฮะ เมื่อกี้ขึ้นสูงนะตอนนี้คือเริ่มลงแล้ว
จุดพีค เริ่มลงแล้วนะโอเค
ใช่ฮะตอนนี้เริ่มลงแล้วฮะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไอ้สะพานไม้เนี่ยก็คือปิ่มเลย
โอเค
ตอนนี้เริ่มลงแล้วครับ
โอเคได้
เที่ยงใช่
เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวบ่ายมาดูอีกรอบไปฝากด้วยเนาะ
ได้ครับ
โจ้ เอาหน่อย โอเคครับเอา
โอเคค่ะได้
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ได้ให้ผอ.พาดูเลย
อะไรนะ
บังเอิญเจอ
เอายังไม่ปิดของเรา โอเคครับก็ตอนนี้อันนี้เรามี
อ่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็น ภาพบรรยากาศล่าสุดนะคะบริเวณ ท่าเตียนเนี่ยเราเดินมาซอยข้างๆท่าเตียนก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงนะคะถึงแม้ว่าจะมีการนำเอากระสอบทรายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมาบล็อกมากั้นน้ำไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวทางผอ.เขตก็ได้มีการสั่งการบอกว่าจะต้องทำให้มัน แข็งแรงมากกว่านี้นะคะแล้วก็จะต้องมีการเสริมในเรื่องของกระสอบทรายด้วยนะคะเพราะว่าถ้าดูจุดนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่มันมีปัญหา
เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมาดูรอบหนึ่งว่าการแก้ไขปัญหาของ
เรื่องของน้ำผุดด้วยนะคะคุณผู้ชมก็จะมาตาม ร่อง ท่อระบายน้ำต่างๆเนี่ยค่ะก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทางอาจารย์ชัชชาติเนี่ยนะคะได้ให้โจทย์ได้ให้การบ้านกับทางสำนักงานเขตนะคะในการที่จะบล็อกน้ำป้องกันน้ำรวมไปถึงเฝ้าระวังด้วยนะคะก็บอกนะคุณผู้ชมว่า มีการเฝ้าระวังนะคะในส่วนของระดับน้ำเนี่ยตลอด
กระสอบทรายที่เรา
24 ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่
ดำเนินการ
เดี๋ยวจะมีการวางกระสอบทรายตลอดแนว
แล้วเราได้มีการพูดคุยกับ ร้านอาหารอะไรยังไงบ้างคะ
ได้การพูดคุย อันนี้ก็มีการพูดคุยหารือกันแล้วก็โอเคนะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ก็จะเป็นแค่ช่วงภาวะวิกฤตการน้ำขึ้นเท่านั้นเอง
ค่ะ
ในส่วนของน้ำในส่วนของร้านอาหารหรือศาลเจ้าอย่างเงี้ยค่ะเราแนะนำให้เขาทำยังไงทำอะไรเบื้องต้นไหม
เบื้องต้นก็คือ ในการที่ขอความร่วมมือมากกว่านะครับเพราะว่ามันมีแค่วิกฤตตอนน้ำขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีแค่บางร้านเท่านั้นเองนะครับส่วนของเขตเนี่ย
ค่ะ
เรื่องกระสอบทรายที่จะต้องทำเรื่องสะพานไม้เนาะ อย่าทำให้ประชาชนในการเดินจากท่าเรือเข้ามา เรื่องกระสอบทรายที่จะสแปร์ไว้นะครับเครื่องสูบน้ำเดี๋ยวสำนักระบายน้ำก็จะมาช่วยในการดำเนินการด้วย
ข้างในนี้เป็นท่าเรือด้วยปะคะ
ใช่ครับเป็นท่าเรือ
แต่ว่าตอนนี้
เราถึงต้องทำสะพานเข้ามา
ใช้ได้อยู่ไหมคะหรือว่า
ตอนนี้ก็น้ำระดับน้ำสูงขึ้นนะครับ โอเคครับ
อ๋อแล้วตรงนี้มันคือท่าเรืออะไรอ่ะ
ตรงนี้เหรอเขาเรียก
ใช่
มีชื่อเรียกไหม
ท่าเรือเพนผ้าเนี่ยท่าเรือเนี่ย
อ๋อท่าริวารุณ
วีว่าอรุณ
อ๋อ
อ๋อเป็นท่าเรือด้วยคุณผู้ชมระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเดี๋ยวผอ.เขตบอกว่าเดี๋ยวจะต้อง
เป็นท่าเรือเอกชน
มีการทำนะคะในส่วนของสะพานให้ประชาชนเนี่ยได้สัญจรได้ไปขึ้นเรือรวมไปถึงเสริมกำลังเรื่องของกระสอบทรายบล็อกน้ำป้องกันน้ำแล้วก็เฝ้าระวังนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะในส่วนของชุมชนเสี่ยงก็จะมีการประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับประชาชนนะคะให้ทราบถึงวิธีการป้องกันรวมไปถึงไปอำนวยความสะดวกด้วยทั้งเรื่องของกระสอบทรายสะพานไม้นะคะสำหรับสัญจรในชุมชนนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึง <coughs> เรื่องของการประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวด้วยก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าจันมินเนี่ยเจอนักท่องเที่ยวหลายท่านก็ตกใจนะคะที่เห็นว่ามีน้ำท่วมเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็บางส่วนบางกลุ่มเนี่ยก็จะมีทางไกด์อะค่ะที่คอยอธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้เข้าใจนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นเพียงจุดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่เกิดจากภาวะน้ำเหนือแล้วก็น้ำหนุนค่ะที่ทางกรุงเทพมหานครจะต้องมีการรับมือนะคะเดี๋ยวถ้ามีจุดอื่นๆอีกนะคะคุณผู้ชมฝากติดตามได้ที่ The Reporters ค่ะยังไงช่วงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Reporters ได้ทุกช่องทางนะคะคุณผู้ชมดิฉันณัฐพร สร้อยจำปารายงานค่ะ